ครับผมชื่อพิพัฒน์ศรีอุดมนะครับผู้จัดการทั่วไปโรงแรมรัตนาพาร์คครับ ก็ไม่โสดแล้วครับขนาดนี้ไม่เหลือแล้วครับ แล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับที่มาจากสมาคมท่องเที่ยว
ขอบคุณมากครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับที่โรงแรม
ก็จะเป็นโปรโมชั่นเรื่องร้านอาหาร
ร้านอาหารนะครับตอนนี้มีร้านอาหารเปิดใหม่ครับดนตรีเพราะอาหารอร่อยนะครับเชิญกันได้นะครับบรรยากาศดีริมน้ำนะครับมีบ่อด้วยขอบคุณมากครับ ท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญ คุณบิวคุณออฟครับแนะนำตัวให้สมาชิกรู้จักหน่อยครับผมเชิญครับเชิญครับ
เอามาหมดเลยดีไหมครับสามท่าน
สามท่านครับสามท่านเชิญเลยนะครับ
ท่านหัวโต๊ะ
เพื่อนๆสมาชิกจะได้รู้จักกันด้วยนะครับผม นี่ครับหนุ่มหล่อของเรานะครับ
รูปหล่อสมาชิกใหม่นะฮะเล่นแชร์ครั้งแรกนะครับ
อาชีพอะไรทำอะไรครับบอก
ครับผมบิวนะครับเจ้าของบริษัท B2 Studio ครับบริษัทออกแบบ ตกแต่งสร้างบ้านครับผมแล้วก็เจ้าของซีรั่มคอสเมติกครับชั้น2เซ็นทรัลพิษณุโลกครับผม
สังเกตว่าหน้าใสกว่าทุกคนในงานเลยนะสาวๆสู้ไม่ได้
ใช้บริการด้วยครับชั้น2ติดกับบริษัทโซโลบินสันครับผม
อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อคมศักดิ์คงขอนครับ ชื่อเล่นชื่อออฟครับ เป็นพนักงานของไตรโลครับ เป็น maintenance ครับ ซ่อมบำรุงครับ
ตรงไหนต่อดีครับ หมดแล้วตัวนี้หมดแล้ว นะครับโอ้โห เราลืมไม่ได้นะครับคนนี้นะครับกำลังง่วนอยู่กับการเงินอยู่เลยครับ ป้าแดงครับ นะครับแนะนำตัวให้สมาคมสมาชิกแล้วก็สมาชิกแชร์รู้จักนะครับอันนี้เป็นผู้คุมการเงินของสมาคมนะครับ ป้าแดงผุษดีนะครับ เป็น
ใหญ่โตนะครับ
เป็นเหรัญญิกสมาคมครับผม
ฟังนามสกุลก็รู้นะว่าต้องใหญ่โต
ต้องใหญ่โต <laughs> ป้าแดงแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ป้าแดงค่ะป้าแดงผุษดีคุ้มใหญ่โตนะคะเป็นเหรัญญิกของสมาคม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะที่มาวันนี้คับคั่งมากเลย เจอที่ไหนก็ทักทายกันนะคะ เพราะบางท่านที่มาใหม่ก็ยังจำกันไม่ได้เลยว่าคนไหน
ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินปรึกษาได้
ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะเมื่อก่อนอยู่ธนาคารกรุงเทพนะคะ
ครับผมแต่ก่อน
ก็ยังปรึกษาได้ค่ะยังแนะนำให้ไปธนาคารได้ค่ะ
ได้ครับยังบอกช่องทางได้ใช่ครับยังให้คำปรึกษาเรื่องการเงินได้นะครับเชิญนะครับ
ยังบอกได้ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นกรรมการสมาคมนะครับนั่งถ่ายรูปอยู่คุณแอลครับเชิญครับผม นะครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวัชราพรเรืองธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอลนะคะ อยู่แพน้ำน่านนะคะ
อ๋อเจ้าของแพเลยเหรอครับอ๋อวันนี้เรามากินกัน
วันนี้เป็นผู้จัดการร้านค่ะ
วันนี้เป็นผู้จัดการร้านนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับอาหารอร่อยไหมครับ อ๋ออร่อยครับผมครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับทางนู้นนะครับเป็นสมาชิกสมาคมนะครับทำบริษัททัวร์คุณช้างครับผมเชิญแนะนำตัวให้ สมาชิก เชิญครับคุณกิฟต์เชิญครับผม นะครับอันนี้คุณกิฟต์ครับผม
สวัสดีค่ะกิฟนะคะพี่ SME อาจจะรู้จักแล้วเนาะเป็นประธานของกลุ่ม SME ค่ะก็มาช่วยทางสมาคมทำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะทำในเรื่องเว็บของคุณท็อปเนี่ยเขาทำเว็บไซต์แล้วของกิฟอะทำในส่วนของ Facebook แล้วก็ประชาสัมพันธ์ยินดีนะคะที่จะรับข่าวประชาสัมพันธ์หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ต้องการจะโฆษณาลงในเว็บของสมาคมสำหรับสมาชิกนะคะ
ได้หมดเลยไหมครับ
ก็ คะ
สินค้าก็ได้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
โปรโมชั่นโรงแรมก็ได้โปรโมชั่นอาหารก็ได้
ได้ค่ะนี่นายกสั่งมาเลยว่ายังไงต้องสนับสนุนสมาชิกเราก่อน
แล้วอย่างนี้เราอัปเดตได้บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะตลอดเวลาเลยตอนนี้ยอด Facebook ของเรานะคะมีคนเข้าชมเยอะมากแล้วก็มี YouTube ด้วยเรามีช่อง YouTube ของเราโดยเองเลยนะคะอัปเดตกิจกรรมต่างๆหลายๆคนอาจจะมีกิจกรรมอะไรอยากให้ทางสมาคมไปช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์เรายินดีค่ะ
ได้ครับ ได้นะครับเชิญได้นะครับผม คุณช้างครับ
สวัสดีครับผมช้างนะครับจากช้างออนทัวร์นะครับก็เป็นบริษัทเปิดใหม่นะครับตอนนี้ก็มาเข้าเดือนไปเดือนที่6แล้ว6เดือนนะครับก็มาร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมก็คือบริษัทจะจัดทัวร์ในประเทศ นะครับตอนนี้ในประเทศอยู่นะก็คือยังมือใหม่ในธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดนะก็ยังเป็นน้องน้องใหม่อยู่
อย่างนี้ถ้าพวกพี่ๆจะไปเที่ยวนี่ติดต่อได้เลย
ใช่ได้ติดต่อได้เลยครับ
ราคาพิเศษไหมครับ
ราคาพิเศษครับโทรมาถ้าบอกว่ามาจากสมาคมนะฮะ
ราคาพิเศษนะครับ ได้ครับผมขอบคุณมากคร
ครับยังไงฝากัเนื้อฝากตัวนะครับขอบคุณครับ
บ ครับผม แล้วก็มา ที่ตรงนี้ตอนนี้เรามีพิธีกรคนเก่งอยู่ อ๋อเราจะเชิญพิธีกรคนเก่งเลยไหมครับ
พิธีกรออกมาก่อน
อ๋อเชิญพิธีกรคนเก่งนะครับผมตัวนี้นะครับ
มาจากบิ๊กซีสดๆร้อนๆเลยใช่ไหม
นะครับ อันนี้ลางานหรือออกกะแล้วออกกะแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
กระสือ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับศิรวิทย์โทนก้าครับ หรือไกด์บอลนะครับ จาก Your Friend Travel นะครับ วันนี้มาทานด้วย แต่ว่าพี่ๆก็บอกว่าเดี๋ยวไหนๆก็มาละ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวให้รู้จักกันนะครับ ทุกๆท่านเลยว่า เนี่ยแชร์เนี้ยมีใครบ้างนะฮะ เป็นแชร์ที่แบบว่าเอ๊ะอยู่ๆแล้วจะหายไปหรือเปล่าแล้วไม่หายไปนะฮะเนี่ยแชร์สมาคมมาสุดยอดมากเลยนะครับ ตั้งมาแล้ว10 กว่าปีนะฮะ ใช่ไหมพี่ 12 ปีนะบอลเดาถูกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักแต่ละท่านกันนะพี่เล็กว่ามีใครบ้างพี่เล็กเอาโพยบอลไปอ่ะ นะครับไม่รู้จักไปหลายท่านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักโต๊ะด้านนี้บ้างดีกว่านะครับเราเริ่มจากสุภาพสตรีที่สวยที่สุดด้านนี้เลยนะครับใครสวยที่สุดลุกเลยครับ โอเคครับสวยสุดเอาแยกกันลุกนะครับเชิญเลยนะครับ สมาชิกใหม่ขอเรียนเชิญเลยครับวันนี้สวยมากๆร้องเพลงเพราะด้วยเมื่อกี้นี้ แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสุนีรัตน์ทับทิม สุนี
โหล สุนีเหรอครับ
รัตน์
อยู่สุนีรัตน์ทำอะไรอยู่ตรงไหนครับคุณพี่
กล้วยตาก
ฮะ
กล้วยตาก
กล้วยตากทำกล้วยตากก็ต้องอยู่จังหวัดตากใช่ไหมครับ อ๋อเหรอฮะแล้วว่าทำกล้วยตากจังหวัดตากอยู่บางกระทุ่มนะ
บางกระทุ่ม
พี่สุนีรัตน์ทำกล้วยตากวันนี้เป็นไงบ้างเห็นสมาชิกหลายท่านแล้วเริ่มรู้จักกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ มีอะไรจะฝากบอกสมาชิกบ้างไหมครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ ให้ช่วยกันอุดหนุน
อุดหนุนนะครับโอท็อปบ้านเรา นี่คือพี่สุนีรัตน์นะครับขอเสียงปรบมือกับพี่สุนีรัตน์หน่อยครับสมาชิกใหม่เลยแกะกล่องแล้วนะครับพี่สุนีรัตน์เดี๋ยวออกมาร้องเพลงอีกนะ ก้าวผมพร้อมรับมงกุฎสุภาพบุรุษ